อะแฮมตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ในโซนแปลงร่างนั่นไง พระอภัยมณีนั่งไขว้ขาเหมือนรอ makeup artist โอ้ย นางเงือกคนนี้แต่งหน้าจัดมาก นึกว่ามาประกวด The Face Thailand คุณครูก็เดินตรวจความเรียบร้อยนะคะ แต่หนูกลัวสายตาคุณครูตอนเห็นเด็กกินขนมก่อนขึ้นเวที โอ้โห ตรงนี้คือโซนรวมตัวแม่วรรณคดีค่ะ นั่นนั่นนางผีเสื้อสมุทรกำลังหงุดหงิดเพราะติดขนตาไม่อยู่ เอ๊ะ เด็กผู้ชายคนนี้หล่อจังคะ ชุดสีทอง แต่อุ๊ยกำลังแอบเล่นอะไรอยู่นะ อันนี้คือฝ่ายวิชาการวรรณคดี บางคนถือแฟ้มเหมือนจะไปบรรยายที่ยูเนสโก บางคนยังงงอยู่ว่าตัวเองเป็นตัวละครอะไรนะ โซนนอกห้องนี้เรียกว่า พักรบหลังศึกวรรณคดี ดูสิ ส่วนน้องคนข้างๆนี่ โอ้ย หัวเราะกันเสียงดังมาก คู่นี้คงแสดงเป็นพระอภัยมณีกับนางเงือกแน่ๆเลย พอยิ้มกันหวานเจี๊ยบ prop แน่นปิ้งปิ้งทุกคนพร้อมแสดงแล้ว ขอเซลฟี่ก่อนนะคะโพสท่านางยักษ์สายแบ๊วพระอภัยแสนหวาน งานวันสุนทรภู่ปีนี้ไม่ได้มีแค่การแสดงนะคะ ยังมีแฟชั่นโชว์ ชุดวรรณคดีสุด create ทั้งพระอภัยมณี สินสมุทรนางผีเสื้อสมุทรนางเงือก นางใน ยักษ์ เทวดาจระเข้ทุกคนตั้งใจมาก แต่ตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้อะค่ะ ใครจำได้บ้างว่าตัวละครไหนอยู่ในเรื่องอะไรของสุนทรภู่ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย